Fucking crazy shit.
เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะแปงนะครับกับเกม Super Tank Rumble ศึกดวลรถถังสุดมันกันในตอนที่ เจ็ด และนั่นเองนะครับก็มีน้องๆหลายคนนะครับเรียกร้องเกมนี้มาเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ในวันนี้นะครับผมก็เลยทำการสร้างรถถังออกมาเป็นจำนวน หก คันนะครับผมรีบสร้างนะครับแต่ว่าคุณภาพนี่จัดเต็มแน่นอนสำหรับรถถังที่สร้างออกมาในวันนี้นะครับก็จะเป็นรถถังสายโจมตีภาคพื้นดินแบบเน้นๆเลยนะครับมาดูกันดีกว่าว่าคันแรกจะเป็นอย่างไรเชเดโอ้โห เจ้าคันนี้นะครับชื่อว่าเตี้ยทะลวงไส้ <laughs> และนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของเจ้าคันนี้นั่นเองโอเคข้อมูลพิมพ์เขียวรหัสก็ตามนี้นะครับ ห้าสิบสอง เอ อะไรก็ว่าไป <laughs> รถถังในวันนี้ก็จะเป็นรถถังเลเวล ยี่สิบ นะครับลองทดสอบกันดีกว่าปุ๊บอ่าเจ้าคันนี้นะครับจะประกอบไปด้วยปืนไฟสองกระบอกปืนกลกระบอกหนึ่งแล้วก็ยังมีแล้วก็ยังมีสว่านนะครับติดอยู่ที่ด้านใต้นี่ครับปืนกล ปืนไฟ มาคันนี้จะเก่งแค่ไหนไปดูกันเลยสำหรับผมนะครับคันนี้รู้สึกว่าจะเป็นคันที่กระจอกที่สุดนะครับ <laughs> ก็เลยเอามาเสนอเป็นคันแรกนั่นเองครับผมแต่ถ้าใครถูกใจจะโหลดไปใช้ก็ไม่ว่ากันนะครับอ่าค้นหาแมท โอ้คู่ต่อสู้ของเราหน้าตาประมาณนี้นะครับ มีระเบิดสี่อันติดอยู่ที่หน้าผากพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วก็ลุยแม่ก่อนจะเล่นก็มีอัปเดตมานะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าพ่นไฟเอ้ยอย่าเพิ่งถอยก่อนโอ้ ถอยก่อน <laughs> มีแค่นี้เหรอประสิทธิภาพอ่าอุ้ยพ่นไฟได้ด้วยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ๋ออ๋อปืนพ่นไฟของฉัน <laughs> ตายแล้วตายแล้วโอ้ยโอ้ยใจเย็นเพื่อนอย่าเผาฉันเลยอืมแกตายแน่โอ้โหไม่เกลียมไปซะอย่าทำฉันเลยโอ้โหจะตายแล้วอ้า <laughs> โอ้ยโดนไล่บี้โดนไล่บี้ โอ้โห พอเห็นแบบนี้ปุ๊บใครจะมาโหลดของเราวะเนี่ย โอ้โหจบไปแล้วนะครับสำหรับคันแรกเตี้ยทะลวงไส้แหมโดนเขาทะลวงอะสิรถถังคันต่อไปนะครับจะเก่งกว่าเดิมแบบเทียบไม่ได้เลยทีเดียวชะเดนโอ้โห เจ้าคันนี้นะครับชื่อว่าเต่าน้อยนั่นเองติดตั้งไปด้วยปืนกลจำนวนสิบกระบอกหรือว่าสิบเอ็ดกระบอกก็จำไม่ค่อยได้นะครับอันนี้ <laughs> อ่ามาดูประสิทธิภาพกันดีกว่านี่ครับเล็งเป้าหมายได้อย่างแม่นยำก็ตามชื่อเลยครับแหมเจ้าเต่าน้อยเคลื่อนที่ช้าเป็นเต่าเลย <laughs> ทำไมถึงชื่อว่าเต่าน้อยเพราะว่ามันมีกระดองอยู่ด้านบนนั่นแหละแค่นั้นแหละ <laughs> อ่ารหัสของเจ้าเต่าน้อยนะครับ วี เอส คิว ที โอ อี ไอ อาร์ นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้าคันนี้นี่จะโหดร้ายแค่ไหนค้นหาแมทจะได้โอ้โห เจ้าคันนี้แม่ไม่ธรรมดาจริงๆแล้วเบิร์ดนี่จะติดตั้งอะไรเยอะแยะวะเนี่ยพร้อมหรือยังเจ้าเต่าน้อยพร้อมแล้วเว้ยมาโอเคยิงโอ้โหระเบิดหายหมดระเบิดหายหมดอุ้ยโอ้โหสายปืนใหญ่นะครับ ใจเย็นเฮ้ยล่วงแล้วล่วงแล้วโอ้โหล้อเราหลุดล้อเราหลุดไม่เป็นไรดูสิครับแม่อุปกรณ์ในการป้องกันของเรานี่ยังเต็มเปี่ยม ยังเต็มเปี่ยมมาเด้มาเด้ใครจะอยู่ใครจะไปวัดกันตรงนี้ <laughs> สายปืนกลโหดกว่าเว้ย นี่เรียบร้อยใกล้ตายแล้วครับตอนนี้ยิงอีกไม่กี่ทีอ่าอืมเหลืออีกทีเดียวเข้าไปใกล้ๆระเบิดให้เป็น จุน <laughs> โอ้โห ชาวจีนสมน้ำหน้าครับผม เป็นสายปืนกลที่โอ้ยโหดร้ายเลยจริงๆนะครับผมสำหรับรถถังคันต่อไปนี่ผมจะบอกว่าเป็นรถถังที่ผมใช้ไอเดียในการสร้างนี่ค่อนข้างจะมากเลยนะครับเพราะว่าดีไซน์และก็รูปทรงของมันนี่จะแปลกตามากครับผมโอเคอยากจะเห็นกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วก็จะเดินโอ้โห นี่เลยครับชื่อว่าเจ้าบาเลียเหล็กนั่นเองอ่าเจ้าคันนี้นะครับก็จะเป็นรถถังสายปืนใหญ่นะครับผมนี่เลยครับหน้าตาแบบเน้นๆบาเลียเหล็กรหัสก็ตามด้านล่างนะครับผมอ่าดูกันไว้เจ้าคันนี้นะครับจะติดตั้งไปด้วยปืนใหญ่ธรรมดานะครับจำนวนห้ากระบอกนี่ยิงแบบว่าเป็นระเบียบเรียบร้อย <laughs> ด้านล่างของเจ้าคันนี้นะครับจะติดตั้งเครื่องยิงกับระเบิดนั่นเองยิงไปเลยแปะ <laughs> วางโคตรน่ารักเลยครับผม เห็นหน้าตาแบบนี้แล้วก็มีดวงตาใสๆแบบนี้รับรองว่าคันนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับจะเห็นได้ว่าด้านหน้านี่จะประกอบไปด้วยบาเรียเหล็กจำนวนสี่แท่งศัตรูหน้าไหนนี่ก็ผ่านเข้ามาไม่ได้ง่ายๆเลยนะครับผมโอ้โหดูคู่ต่อสู้ของเราสิครับ <laughs> นี่แกสร้างเสร็จหรือยังวะเนี่ยไม่สนใจแล้วครับลุยโอเคสายปืนกลนี่ยิงเข้าไปบึ้มทะลวงไส้อย่างรวดเร็ว มาเด้ <laughs> ปืนใหญ่ของเราอัปเกรดมาเป็นเลเวลสูงนะครับอืม อุ้ยยิงแป๊บเดียวนี่จะตายแล้วครับปาบมาตอนนี้กำลังไถครับไถด้านหน้าโอ้โหทำไมคันนี้มันกระจอกเกินไปแม่เอ้ยจะหงายท้อง <laughs> ใจเย็นโอ้โหเราขึ้นมาเราขึ้นมาอยู่บนตัวศัตรูแล้วครับนี่ เจ้าเกาหลีปะโถคันเมื่อกี้ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับเล่นใหม่อีกรอบดีกว่าโอ้โหเอ้ยคันนี้พอใช้ได้ดูเหมือนว่าคันนี้นะครับเขาจะติดตั้งถังน้ำมันไว้ที่ด้านหน้านะครับผมถ้าเรายิงถังน้ำมันของมันแตกนี่มันก็ขยับไม่ได้สิวะอย่างนี้อืม ยิงเข้าไปนี่ครับวางกับระเบิดโอ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหไม่ธรรมดาคันนี้ไม่ธรรมดาแม่ยิงมาสิยิงไม่เข้านะครับโอ้โห มาเดี๋ยววะสายปืนใหญ่เหมือนกันเหรอโอ้ เป็นไงของเราปืนใหญ่เยอะกว่านะครับยิงเข้าไปเฮ้ยจะตายแล้วมันจะตายแล้วนี่ โอ้โห สุดยอดโอเคถ้าใครชอบรถถังดีไซน์แปลกๆก็อย่าลืมโหลดคันนี้มาเล่นกันนะครับเอาละครับตอนนี้ก็มาต่อกับรถถังคันที่สี่นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้เสด็จโอ้โห เจ้าคันนี้นะครับชื่อว่าปืนกลหุ้มเกราะ <laughs> ชื่อนี่ก็ตามอาวุธเลยนะครับนี่ก็คือบูปินของเจ้าปืนกลหุ้มเกราะนะครับ อาร์ เอฟ เอ็น อี ไอ เก้า จี ยู นะครับอืมประมาณนี้เลยอ่าค่อยๆเคลื่อนที่นะครับปึ๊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 บคันนี้ก็จะคล้ายๆกับเจ้าเต่าน้อยนะครับแต่ว่าดีไซน์จะคนละอย่างกันนะครับใครชอบแบบไหนก็เลือกกันเล่นตามสบายเลยครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้าคันนี้นี่จะโหดร้ายแค่ไหนหรือจะกระจอกแค่ไหนนะครับ <laughs> โอเคค้นหาแมท อ่าโอ้โห คู่ต่อสู้ของเราตัวนี้นี่แหมช่างหน้าตากระจอกเหลือเกิน เราจะทำลายเขาให้ราบคาบกันนะครับโอ้ยโอ้โหแม่เข้าไปใกล้ๆนี่มีการพ่นไฟใส่ด้วยนะ <laughs> อ่าทำเป็นทำเป็นพ่นไฟเรียบร้อยกระจอกแบบนี้ไปเกิดใหม่ครับผม <laughs> โอ้ยคันนี้แหละครับค่อยเหมาะจะเป็นคู่ต่อสู้ของเราหน่อยติดตั้งอาวุธซะอยู่ด้านหน้าแบบนี้นี่แม่เสร็จเราแน่นอนมาเด้เราจะทำการปลดอาวุธของแก หมียิงเข้าไป ไม่ต้องห่วงอาวุธแกหลุดแน่นอน <laughs> น่าหลุดไปแล้วครับอันนึงปุ๊บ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 โอ้หลุดไปแล้วอีกอันนึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยอาวุธนี่ไม่เหลือหลอแล้วครับตอนนี้ปั๊บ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 อ่าปืนกลของเราโหดที่สุดอีกไม่นานก็จะชนะ <laughs> ปืนกลหุ้มเกราะนี่ครับยิงเข้าไปอีกทีเดียวอีกทีเดียวเรียบร้อย โอ้โห สบายสบายนะครับแม่เจ้าคันนี้นี่ก็ถือว่าใช้ได้ดีพอสมควรเลยนะครับโอเคครับสำหรับรถถังคันต่อไปนี่ก็ผมได้ใช้ไอเดียนะครับในการสร้างสรรค์ผลงานครั้งนี้แบบอย่างมากเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นรถถังที่หน้าตาอาจจะแปลกที่สุดของวันนี้เลยนะครับผมนั่นก็คือเชเดน <laughs> เจ้าทุเรียนสายดุนั่นเองจะสังเกตได้ว่าเจ้าคันนี้นะครับจะติดตั้งปืนใหญ่กระบอกเล็กนะครับจำนวนหลายกระบอกเลยทีเดียวนี่เลยครับรหัสบูปิน ศูนย์ ที แปด เจ โอ แอล ดี แอล นะครับอ่าเป็นยังไงบ้างคันนี้เดี๋ยวเราลองเอามาทดสอบให้ดูนะครับด้านบนนะครับเราทำการติดตั้งโดมบาเรียนะครับ <laughs> แหมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเด้งดึงน่ารักเลยทีเดียวนะครับส่วนรอบๆคันนี้เราก็ทำการติดตั้งเกราะสามเหลี่ยมนะครับนี่เลยประสิทธิภาพปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ายิงทะลวงโอ้โหโอเคครับเจ้าทุเรียนสายดุของเรานี่จะเป็นยังไงไปดูกันเลยไหนดูสิโอ้โห คันนี้คันนี้นะครับเป็นสายปืนกลมาดูกันว่าทุเรียนสายดุกับสายปืนกลจะเป็นยังไงทุเรียนก็ตอนนี้ออกเดินทางนะครับ <laughs> ลุยกันหน่อยสิเพื่อนปับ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 โอ้โหโจมตีเหรอเริ่มมาแกโจมตีฉันเหรอโอ้โหทุเรียนถึงกับสุดนี่ครับยิงเข้าไปยิงเข้าไปมาถล่มให้เละ ถล่มให้เละเอ้ยอย่างไงท้อโอ้ยปืนปืนหลุดปัดโชปืนหลุดอ่ายังสู้ได้อยู่ยังพอสู้ได้อยู่อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เราต้องชนะ เราต้องชนะ <laughs> โอ้โหอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว จะชนะแล้วครับเอ้ยอีกทีเดียว อีกทีเดียว เรียบร้อย <laughs> โอ้โหเจ้าทุเรียนนี่เมื่อกี้เกือบพลาดแล้วครับ <laughs> มาถึงรถถังคันสุดท้ายของวันนี้นะครับ เจ้าคันนี้นะครับอาจจะเป็นรถถังที่อ่าไม่ค่อยเก่งนะครับ ไม่ค่อยเก่งและสร้างทำไมใช่ไหม <laughs> ก็มีน้องๆนะครับอยากดูรถถังสายต่อสู้ในระยะประชิด ผมก็เลยทำการสร้างคันนี้ออกมานั่นเองเชเดนโอ้โหเจ้านี่นะครับชื่อว่าสายปั่นขย่ำขานั่นเอง จะสังเกตได้ว่าทำการติดตั้งสว่านไปถึงสองอันเลยนะครับ และก็ยังมีปืนไฟแอบอยู่ด้านในอีกกระบอกหนึ่งนั่นเอง โอเคครับ ลองทดสอบให้ดูหน่อยสิ นี่ครับพ่นไฟแล้วก็ทะลวงขานะครับ ล้อศัตรูนี่ต้องเป็นรูแน่นอนครับผม โอเคครับ ข้อมูลบูปินนะครับ เอ็น เอ เค เอฟ แปด บี วี ที นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเจ้าคันนี้นี่จะโดนคนอื่นถล่มเละแค่ไหนนะครับ เฮ้ย จะไปถล่มเละได้ไงล่ะ เราต้องชนะ จริงไหมครับท่านผู้ชม ค้นหาแมท โอ้โห คันนี้นี่มันสูงเหลือเกิน เราจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่ มาดูกัน มา มาแล้วครับ นี่พ่นไฟจิ้มเลยครับ โอเค จิ้มเข้าไป เออ นั่นแหละ ปั่นครับ ปั่น ปั่นให้เละ ปั่นให้เละ เออ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ อืม เป็นไง เฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะครับ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเริ่ม เริ่มจะแย่ อ้ายอ้าย <laughs> เฮ้ย จะตายแล้ว โอ้โห อ้อยหงายท้องเลยครับ ปะโถเอ้ย เกือบจะดีแล้วเชียว เขาเรียกว่ามาตายตอนจบ <laughs> แม่เจ้าคันนี้นะครับ ถ้าใช้ดีๆนี่ก็อาจจะเป็นคันที่สุดเทพเลยนะครับผม โอเคครับ ก่อนจะจบนะครับ เราจะมาทำการเปิดรหัสให้ดูกันอีกสักรอบนะครับเตี้ยทะลวงไส้ คันนี้ก็โดดเด่นไปด้วยการใช้ปืนไฟนะครับ รหัสตามด้านล่างเลยครับผม และก็เจ้าเต่าน้อยนะครับ คันนี้เป็นสายปืนกลที่อ่าค่อนข้างจะมีรูปร่างที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็สามารถต่อสู้กับรถถังคันอื่นได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว บาเลียเหล็ก รถถังดีไซน์แปลกๆที่เปี่ยมล้นไปด้วยคุณภาพนะครับ ติดตั้งไปด้วยปืนใหญ่นะครับ ใครที่อยากเล่นสายมั่นคงก็อย่าลืมคันนี้เป็นตัวเลือกด้วยนะครับ ปืนกลหุ้มเกราะ เจ้าคันนี้ก็คล้ายๆกับเจ้าเต่าน้อย เพราะฉะนั้นใครที่ชอบคันไหนมากกว่าก็อย่าลืมมาจับจองกันนะจ๊ะ ทุเรียนสายดุนะครับ คันนี้ก็มีเกราะที่ค่อนข้างจะหนาแน่นใหญ่โต ติดตั้งไปด้วยปืนใหญ่เล็กจำนวนน่าจะประมาณหกกระบอกนะครับ ใครที่ชอบหน้ากากทุเรียนก็อย่าลืมมาซื้อกันนะครับ มันเกี่ยวกันตรงไหนวะเนี่ย สายปั่นขย่ำขาแหม่เจ้าคันนี้ก็เหมาะแก่การทะลวงไส้ของศัตรูมากเลยครับผม สามารถทะลวงล้อของศัตรูให้เป็นรูได้นะครับ ใครที่เป็นสายโจมตีขาก็อย่าลืมคันนี้นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม Super Tank Rumble นะครับสำหรับใครที่อยากเห็นรถถังแบบไหนหรือว่าอยากดูตอนหน้านะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับผม และสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ